สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมอีกเช่นเคยนะครับในส่วนของวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินปลูกบ้านนะครับต้องบอกว่าติดถนนสายหลักนะครับถนนเส้นนี้ก็คือ บ้านหนองขาย่างนะครับที่จะวิ่งไปในส่วนของตำบลหลุมข้าวนะครับซึ่งในเวลาตอนเย็นอย่างในตอนนี้นะครับก็มีรถผ่านไปผ่านมาตลอดนะครับแล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลหนองขาย่างนะครับซึ่งจะห่างจากบริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับวิ่งตรงออกไปนะครับไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสามสามสามนะครับก็จะมีในส่วนของเซเว่นนะครับรวมไปถึงที่ว่าการอำเภอโรงเรียนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเทศบาลหนองขาย่างด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านนะครับเป็นเนื้อที่นะครับเล็กๆนะครับบนเนื้อที่เจ็ดสิบตารางวานี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับกับการที่เราจะสร้างบ้านนะฮะ บอกขายนะครับในราคาขายเหมาขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ได้ทำการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางใหญ่บริเวณหน้าแปลงนะครับมีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าทางด้านหน้าของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างนะครับหรือว่าไฟถนนนั่นเองนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะอยากจะปลูกบ้านหลังสักหลังหนึ่งนะครับในต่างจังหวัดแล้วก็ใกล้กับชุมชนนะฮะแล้วก็ใกล้กับในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้
ท่านผู้ชมครับในเรื่องของราคานี่ผมอาจจะตกหล่นไปนะครับตอนแรกที่ผมบอกว่า สองแสนแปดหมื่น เนี่ยนะครับคือว่าผมพูดผิดนะครับราคาเต็มอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน นี่เดี๋ยวผมต่อทางเจ้าของให้เองนะครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะฮะในส่วนของราคาตรงนี้นะครับ ทางทางด้านขวามือของจอท่านผู้ชมนะครับก็จะไปในส่วนของ บ้านหลุมข้าวนะครับแล้วก็สามารถที่จะวิ่งไป จังหวัดชัยนาทนะครับไปอำเภอหนองมะโมงนะครับสามารถไปได้ก็ต้องบอกว่าในส่วนของทางสาธารณะถนนลาดยางตรงนี้นะครับเป็นเส้นหลักนะฮะแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่านะครับมีทั้งน้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็รวมไปถึงไฟส่องสว่างนะฮะเป็นที่ดินแปลงเล็กนะครับเหมาะกับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินปลูกบ้านนะครับแล้วก็ ติดถนนหลักนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้นะครับถ้าเราตรงออกไปนะครับก็จะไปในส่วนของโรงพยาบาลหนองขาย่างนะครับจะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็วิ่งออกไปเนี่ยก็จะไปถนน หมายเลขสามสามสามนะครับก็จะเจอกับเซเว่นฝั่งตรงข้ามเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับรวมไปถึงโรงเรียนและก็สถานีตำรวจห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็จุดสังเกตนะครับก็จะมีป้ายชุมชนนะครับบริเวณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับพื้นที่โซนนี้เขานอกจากการที่เขาจะ มีบ้านคนตลอดสองฝั่งทางนะครับเขาก็จะมีในส่วนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับมีมีวัวมีควายอะไรแบบนี้นะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเวลาท่านผู้ชมเดินทางในต่างจังหวัดเวลาเจอป้ายแบบนี้นะครับก็ให้ชะลอความเร็วด้วยนะฮะอันนี้ก็ฝากกันไปด้วย ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของแปลงที่ดินนะครับเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยถ้าใครอยากปลูกบ้านเนี่ยสามารถปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยถมสูงเสมอถนนนะครับบางช่วงบางตอนอย่างตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยสูงกว่าถนนนะครับก็ถือว่าตัดสินใจไม่ยากนะครับสำหรับที่ดินแปลงเล็กเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับจากแนวขอบเขตนะฮะ อันนี้เราตีซะว่าเป็นแปลงที่หนึ่งนะครับของ ของที่ดินนะครับก็ได้ทำการรางวัดไปแล้วนะครับลงในเรื่องของเสาหลักเสาหินเนี่ยนะครับต้องบอกว่าชัดเจนนะฮะ ซึ่งเราจะติดถนนลาดยางนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร จะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกนะครับจากหลักนี้เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมไปยังหลักที่สองนะครับ ในส่วนของแปลงที่ดินตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า มีความพิเศษตรงที่ติดในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับเวลาที่ท่านผู้ชมนะครับเห็นจากภาพมุมสูงนะครับก็จะได้ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าทางด้านของทิศเหนือเนี่ยนะฮะ ทางด้านของทิศเหนือเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะ นะครับติดแปลงที่ดินนะครับตลอดความยาวจะอยู่ที่ สามสิบ เมตรครับ เนี่ยนะฮะณปัจจุบันนี้ก็มีน้ำนะในส่วนของแปลงนี้นะครับเผื่อใครอยากปลูกบ้านนะครับแล้วก็อยากจะ มี feel นะครับแบบอารมณ์แบบมี feel ลำรางอะไรอย่างเงี้ยครับที่ติดบริเวณทางด้านของทิศเหนือนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้าไปให้เห็นหรือว่าบรรยากาศในบริเวณแปลงที่ดินนะครับบริเวณโดยรอบนะครับถ้าท่านผู้ชมมาแล้วเนี่ยนะครับอยากจะได้แปลงติดกันอีกนะครับเพื่อเป็นแปลงใหญ่ก็สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าเราจัดไว้ก็หลายล็อกอยู่นะฮะ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับก็จะห่างจากตัวอำเภอหนองขาย่างนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าโดยประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับหรือว่าพื้นที่โซนนี้นะครับวิ่งไปนะครับก็จะไปในส่วนของอำเภอหนองฉางซึ่งอำเภอหนองฉางนะครับก็อย่างที่รู้กันว่ามีห้างโลตัสห่างจากแปลงที่ดินโดยประมาณสิบกิโลครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือว่าในส่วนของตัวเมืองเขาสแกกังโรงพยาบาลนะครับก็โดยประมาณสิบกิโล อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับในส่วนของเสาหลักนะฮะที่ที่ดินแปลงนี้นะครับได้ทำการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห่างจากกรุงเทพครับจะอยู่ที่สองร้อยสิบกิโลนะครับก็ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมอยู่ฝั่งไหนนะครับแต่ถ้าอยู่ฝั่งอาทิเช่นอย่างรังสิตดอนเมืองนะครับเราก็จะใช้ถนนนะครับหมายเลขสามสองนะครับก็จะเป็นถนนสายเอเชียนะครับที่วิ่ง นะครับมายังในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพนะครับในส่วนของบรรยากาศยามเย็นนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเรามีเนี่ยรถนะครับในการผ่านไปผ่านมาเนี่ยตลอด สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับเพื่อขอรายละเอียดในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินรวมไปถึง location นะครับที่ตั้งของแปลงเนี่ยอันนี้เราก็สามารถส่งให้ท่านผู้ชมได้นะครับเบอร์โทรตรงนี้นะฮะก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยนะฮะเกี่ยวกับที่ดินไม่ว่าจะเป็นแปลงนี้นะครับหรือว่าเป็นแปลงอื่นๆเราก็ใช้เบอร์นี้นะครับเพื่อติดต่อกันนะฮะมีเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรเดียวเลยนะฮะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับย้ำไปว่าอยากจะปลูกบ้านนะครับ แบบอยากได้ที่ดินแปลงเล็กนะครับอะไรอารมณ์ประมาณแบบสัก หนึ่งงานนะครับหรือว่าเจ็ดสิบตารางวานะครับผมก็แนะนำในส่วนของที่ดินที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ น่าปลูกบ้านนะครับไม่ว่าจะ เป็นการถมดินก็ดีนะครับแล้วก็ถมเอาไว้สูงนะครับเสมอถนนนะฮะ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ